สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมสวนนะครับ บักเขียบปีนี้ดกครับพี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือ แมงวันนะครับเนาะ หนอนนั่นแหละนะครับเนาะ หลาย บักเขียบสามสี่ต้นอยู่หลังบ้านนี่กินบ่ชนะเลยพี่น้อง นี่นะครับ สุกอึกกระทึกอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าต่อนะครับ ต่อหลาย ต่อก็มาเจาะกินเนาะพี่น้อง ห่วยแน่แล้วล่ะวะ ปิดไปเป็นหาบแล้วพี่น้องต้นเนี่ยเนาะ นี่นะครับ <laughs> กะห่วยแล้วล่ะเนาะ พี่พาน้องมาชมสวนอยู่สวนอยู่หลังบ้านพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง ปลูกไว้นะครับเนาะ ปลูกไว้ลูกให้หลานกินนะครับ นี่ อันนี้มะม่วงเนี่ย มะม่วงแก้วนะครับ ผมก็ไปสรงน้ำออกมา ผมก็เห็นต้นใดงามๆแน่ ลูกใหญ่ๆแน่ ผมก็เอา ขอเพิ่นหรือว่าซื้อเพิ่นมานะพี่น้อง เอามาปลูกนะครับ ปลูกด้วยเม็ดนะครับเนาะ บ่ได้ปลูกด้วยกิ่งนะครับเนาะ นี่จั่งหมากกล้วยเห็นนี่นะครับ อันนี้ผมก็เอามาปลูกนะครับ บ้านผมบ่มีเลยครับนี่ ยังมีอยู่ดอนพระธรรมนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ถูกตัดไปแล้วนะพี่น้อง นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ นี่ก็ต้นตะขบป่านะครับ นี่ผมก็เอามาปลูกไว้สองต้นนะครับเนาะ แต่ปลูกหลายอยู่ เขาเอางัวมาเลี้ยง ตอนผมบ่ทันได้ปลูกอันนี้ต้นยางนาเนาะ งัวควายเขาก็เหยียบก็หักไปเนาะ คาดว่าปีหน้าคือสิเป็นหมากนะครับ ต้นตะขบป่านะครับเนาะ หมากเบนนั่นแหละบ้านเฮาเนาะ <laughs> หมากเบนครับเนาะ นี่จะเป็นต้นอย่างบักกล้วยเห็นนะครับเนาะ แต่ว่าต้นงามอยู่ แต่ว่าบ่เป็นหมากนะพี่น้อง นี่ครับ ลูกเพิ่นจะเป็นจังซี่เนาะ พี่น้องเห็นเนาะ นี่นะครับ เห็นลูกเดียวเนี่ยนะครับ นี่ <laughs> อันนี้เป็นอยู่สี่ห้าหน่วย แต่ว่าหล่นติดอยู่ลูกเดียวนะครับ ปีหน้าคาดว่าสิเป็นหลายอยู่ดอกพี่น้อง ผมว่าเนาะ เพราะว่าตรงนี้ ข้างนี้ผมก็เฮ็ดบ่อเก็บน้ำเสียไว้เนาะพี่น้อง เก็บน้ำที่เฮาคัดออกไปนี่พี่น้อง นี่นะครับ ที่มองเห็นอยู่นี่นะครับ นี่เนาะ ถามว่าอุดมสมบูรณ์บ่ ทุกอย่างบ่ต้องซื้อนะครับเนาะ อยู่นี่นะครับ บ่ต้องซื้อ ปลูกกินเองนะครับ ไร้สารนะครับ หมากหุ่งหรือว่าหมากละกอกล้วยนะครับเนาะพี่น้อง ได้กินอยู่ตลอดพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ แต่ว่าก็บ่พอสิได้ขายนะครับเนาะ มีผู้ซื้อก็ขายนะครับ ส่วนมากผมจะ เพิ่นบ่มีผมก็แจกไปนะครับเนาะ ของอยู่ของกินนะครับ บ่หาแต่ค้ำแต่ขายดอก ขอแต่ว่าเพิ่นใช้น้ำเฮาเนาะ ใช้บริการของเฮานั่นแหละนะ ประมาณนั้น นี่นะครับ ถามว่าหมากหุ่งหมากละกอหลายบ่ หลายครับ ส่ำสิกินนะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพนะครับเนาะ ปลูก เพราะนี่มีอายุหลายแล้ว เฮาก็โค่นทิ้งแล้วก็ตัดปลูกใหม่นะครับเนาะ ปีต่อไปนะครับเนาะ ปลูกแซมไว้ประมาณนั้นแหละเนาะ คือบ่ให้ขาดนะครับพี่น้อง ปลูกไว้ครับ อันนี้จะเป็นหลังบ้านผมนะครับเนาะ เป็นรอบๆนะครับ รอบบ้านผมหรือว่ารอบโรงงานผมจะมีแต่สวนยางนาเลย ตอนนี้ผมปลูกอ้อมเบิดเนาะ ถึงยามแล้งมาอีกหน่อยนะครับ งามเนาะพี่น้อง นี่ต้นตะเคียนนะครับเนาะ อันนี้ผมปลูกซ้อมนะครับ บ่ได้ปลูกจริง บ่ได้ปลูกแต่แรกนะครับ แต่แรกผมจะปลูกแต่ต้นยางนานะครับ ผมเอามาปลูกซ้อม ก็เลยบ่ใหญ่ ใหญ่บ่ทันหมู่นะครับ ก็งามๆอยู่หลายต้นนะครับพี่น้องเนาะ นี่ก็ตะเคียนคือกันนะครับเนาะ ตะเคียนจะมีอยู่สองแบบนะพี่น้อง นี่อันหนึ่งนะครับ นี่อีกแบบหนึ่งนะ นี่ มันแบบเดียวกันเด้ นี่นะครับ ออกใบออกขนๆนะครับ นี่ต้นตะเคียนคือกันนะครับเนาะ นี่ก็ตะเคียนครับ เดี๋ยวฟ้าวขึ้น เพราะว่าอยู่ในป่ากล้วยนะพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ มองดีๆแล้ว นี่นะครับ ข้างหลังผมนี่ เห็นลำต้นอยู่นี่เนาะ <laughs> ตะเคียนนะครับ พี่น้อง เพราะว่าหน้าแล้งเขาก็มีน้ำ หน้าแล้งเขาจะบ่เอาน้ำลงบ่อนะครับ เพราะว่าเอาลงรดต้นไม้ดีกว่านะครับเนาะ จะได้ความชุ่มชื้นนะครับ ต้นไม้ เสียอยู่อย่างเดียว เห็ดบ่ทันได้เกิดพี่น้อง แต่ว่าที่ดินตรงนี้นะครับ ผมใส่เกลือล้างสารนะครับ ผมอาจจะเนื่องจากอาจจะดินเป็นดินเค็มหรือว่าเป็นกรดนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่เกลือล้างสาร เราก็ระบายลงมาทิ้งตรงนี้นะครับเนาะ แต่ว่าต้นไม้นี่งามนะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดนี่ ผมกะ เจ้าหน้าที่แอมเวย์เพิ่นก็ว่าสิมาตรวจเทสดินให้เนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เป็นกรดเป็นด่างบ่อิหยังประมาณนี้ครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกันดอก แต่ว่าซาผมหยอดมานี่ มันน่าจะออกแล้วครับ เห็ดเนาะ สวนนี้นะครับเนาะ น่าจะออกแล้ว อันนี้คือบ่อบาดาลของผมนะครับเนาะ นี่นะครับ ห่างจากโรงน้ำผมมานี่ประมาณเกือบ 3 ไร่เนาะพี่น้อง ที่ผมดูดขึ้นไปใส่อยู่โรงงานผมนะครับ แต่ว่าปีหน้าได้เจาะใหม่แน่นอน เพราะว่าน้ำบ่พอใช้ น้ำสิบ่พอใช้ ตรงนี้ก็ว่างเนาะพี่น้อง ก็เป็นตาเกิด เป็นตาเกิดเห็ดก็ได้ ผมก็บ่จักความสิเว้านะครับ บางคนนะครับ เพื่อนมาเบิ่งเพิ่นก็ว่าห้องสวนผมแปนโพดอิหยังประมาณนี้เนาะ ปล่อยมันหกได้ไหม ว่าซั่น ตรงนี้ก็ผมก็บ่ทันได้ฝังอยู่พี่น้อง ดินนะครับ เขาเที่ยวเขาก็โค่นถิ่มนะครับ นี่มันจะเป็นมีหลักแดนนี่ตรงนี้นะครับ หลักรั้วนะครับ ถอนถิ่มเบิด ตรงนี้นะครับ จะได้มาฝังอยู่ ผมก็ได้ ได้ขนหลักมาไว้อยู่ <laughs> ฝังฮั้วนะครับเนาะ ตรงนี้ก็บ่เอารถมาดันเที่ยวนะครับ นี่ ตรงนี้ผมก็จงเป็นที่ผมนะครับ เขาขอแลก ก็มาเบียดเที่ยวแต่นำเฮาเนี่ย หมู่ก็ได้ บรรยากาศนะครับเนาะ ในมื้อแลงนะครับ พาชมสวนยางนานะครับ <laughs> ต่างเลาะเบิ่งเห็ดนำครับ เห็ดก็บ่ออก เฮ็ดเบิดซุรูปแบบแล้วครับ เห็ดมองบ่ออก ให้พวกแอมเวย์มา เจ้าหน้าที่ทางแอมเวย์มาเฮ็ดให้ก็บ่ออกคือเก่าพี่น้อง ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ EP นี้เนาะ สวนยางนานะครับเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลง ขอบคุณนะครับ